สวัสดีครับ
ช่วงใจช่วง
สาธิตการตั้งค่าขนาดสติกเกอร์นะครับก็ขั้นตอนแรกนะครับ
ช่วงที่สี่ติดกับร้านน้ำหินติดเลย
มันจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ อันนี้ผมถ่าย
ไกลไหมไม่ไกล
คลิปในส่วนที่หนึ่งก่อนนะครับ
ไม่ไกลเลยนะพูดนะ
ก็คือการตั้งค่าจาก driver นะครับ ให้เรากดที่ Start นะครับ เลือก Control Panel นะครับ ถ้าไม่มีก็กด Search ตรงนี้ได้เลยนะครับ พิมพ์ไปได้เลยนะครับ Control Panel C O N นี่ก็มันจะเด้งมาแบบนี้นะครับ กดเข้าไปได้เลย มันเลือก View Device and Printer นะครับ โอเค เข้าไปหาเครื่องปริ้นเราครับ เครื่องปริ้นเราจะชื่อว่า C สาม สี่ สอง C นะครับ
เอวีเจตการ
นี่แบบนี้ ให้ทำการคลิกขวานะครับ ที่เครื่องพิมพ์เลือก Printing Preference นะครับ อันนี้จะเป็นการกำหนดค่าในขนาดของดวงสติกเกอร์นะครับ
ห้า สี่แปด
ให้กำหนดค่านะครับ เริ่มต้นให้เราเลือกเป็นมิลลิเมตรนะครับ ความเข้มใส่ไปสิบนะครับ ความเร็วนะครับ ใส่ไปที่ห้าสิบมิลลิเมตรต่อวินาทีนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็จะมา add size เข้าไปนะครับ อ่า ถ้าสติกเกอร์ของเรานะครับ เป็นหนึ่งแถวมีสามดวงนะครับ ก็ตั้งชื่อได้เลยนะครับ ก็อาจจะตั้งเป็น สามจุดสองคูณสองจุดห้า อะไรแบบนี้นะครับ
เอ วี เจการไม่รับต่อไปเป็น พี จี เค แอล อ่ะ
โอเค พอได้เรียบร้อยแล้วก็คือความกว้างนะครับ ก็คือจากซ้ายไปขวาทั้งสามดวงนะครับ จะอยู่ที่หนึ่งร้อยมิลนะครับ อันนี้
สอง
ถ้าลูกค้าเปลี่ยนขนาดสติกเกอร์อะไรก็เพิ่มเข้าไปได้เลยนะครับ
ศูนย์สี่ศูนย์
ใช้ไม้บรรทัดวัดดูนะครับ ว่าความกว้างเท่าไหร่ความสูง อันนี้เราจะเอาเฉพาะดวงนะครับ ก็สติกเกอร์ตรงนี้มันสูง สองจุดห้า นะครับ ก็ใส่ไป ยี่สิบห้า มิลนะครับ พอได้เรียบนี้เรียบร้อยแบบนี้ก็กดโอเคได้เลยนะครับ อันนี้เครื่องผมมีไซส์นี้ตั้งแล้วนะครับ ก็ถ้ากดโอเคไปมันก็จะฟ้องเตือนว่าไซส์นี้มีตั้งไว้แล้วนะครับ โอเค ถ้าจะเพิ่มไซส์อื่นก็กด add ไปต่อได้เลยครับผม โอเค อันนี้พอเราได้เรียบร้อยครับ เราก็กดเลือกไซส์ที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ชื่อ สามจุดสองคูณสองจุดห้า นะครับ ที่ตั้งไว้
ครับผมอ่าพอดีผมจะโทรมาถามข้อมูลนิดนึงครับพอดีได้จะส่งรถไปเคลมครับจากประกันเอ็ม
โอเค
เอสเค จี นะฮะ อ่ามีไปเคลมเรียบร้อยแล้วครับพี่
ครับผมก็เลือกนี้ไซส์ สามจุดสองคูณสองจุดห้า นะครับ อ่ะมาลองดูก็ได้ครับ edit ดูว่า
โอ้ย
นี่ครับเป็นไซส์ที่เราตั้งไว้นะครับ ได้เรียบร้อยก็กดโอเคไป ก็อีกส่วนหนึ่งครับ ส่วน media mode นะครับ โหมดการพิมพ์ให้เลือกเป็น Thermal Transfer นะครับ เพราะเราใช้ Ribbon
บอกว่าตรงนั้นมีก่อน
ใช้เป็น Label with Gap นะครับ
ไม่เอานะ
แล้วก็ gap อยู่ที่สองมิลนะครับ
อยู่แรกที่ไม่ สายไม่ว่างอ่ะ
อ่า แล้วก็เมนู Calibration นี่นะครับ เอาไว้เป็นการ calibrate เครื่องนะครับ เวลาที่เครื่องมันจับ gap สติกเกอร์ไม่ได้นะครับ อันนี้ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ กด Option ลงไป ติ๊กตรงนี้ออกนะครับ เลือกเป็น Tear Off แบบนี้ พอได้เรียบร้อยกด Apply นะครับ แล้วก็กดโอเคเลย
ครับผมพอดี
คลิกขวาที่เครื่องปริ้นอีกครั้งนะครับ Printing Preference อ่า
พอดีเมื่อกี้สายหลุดไปครับพอดีผมจะโอนสายให้ฝ่ายเคลมครับได้เคลมนะครับ
พอได้เรียบร้อยกดโอเคนะครับอันนี้แค่ดูไซส์เฉยๆครับ คลิกขวา
ครับพี่
เลือก Printer Property นะครับ
ครับผม
กด Print Test Page นะครับ แล้วกด Print ไปนะครับ ก็เครื่องจะทำการส่งค่าของไซส์สติกเกอร์ไปให้ที่เครื่องพิมพ์นะครับ
ผู้หญิง
เครื่องพิมพ์ก็จะรู้จักไซส์นี้แล้วนะครับ อันนี้เป็นการตั้งค่าในส่วนของ driver นะครับ ขอบคุณครับ